ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยว มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำไก่จ้าทุกคน ว้าวใส่กระเทียมเจียวเยอะๆ โอ้ยควัน <laughs> ลูกชิ้นหลายๆ นี่กระดูกหมูพร้อม ใส่น้ำเยอะๆ นี่เต็มถ้วยเลย มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำข้น สวัสดีจ้าวันนี้มาพบมาพอกับไก่อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย กล้องผม อ่ามื้อนี้ไก่พามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำข้น <coughs> มามาจ้า <coughs> ไอไหมพี่น้องเป็นไอ I love you ก็เลยอยากกินอันสดฮ้อนๆ อากาศแบบนี้มีเมนูเดียว <laughs> อากาศหนาวๆนี่ต้องแบบ สดฮ้อนๆน้ำส้ม ใส่หลายๆมักส้ม น้ำตาลน้ำตาลไก่บ่เอามาใส่พี่น้องเพราะว่า ในนี่ไก่ในน้ำซุปก็คือปรุง เข้มข้นแล้ว น้ำปลาก็คือกันพี่น้อง ในน้ำซุปคือเข้มข้นแล้ว พริกป่น ใส่สองช้อนเลย เอาคือจิเอาลายซ้อนแท้ทั้งซ้อนอันนี้ทั้งซ้อนอันนี้ <laughs> เอา เอาซ้อนอันนี้ดอกโอ้ยแคบหมูพี่น้องก็เอาแคบหมูใส่กัน ก็จะกินหลายแท้ถ้วยบักใหญ่ เสียดาย แคบหมู กินให้หมด นี่ มามา อากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้บ้านใกล้ลบสามองศา แต่แปลกเด้ หิมะบ่ตก <laughs> ดีคักบ่มีหิมะ เพราะว่าหยังฝนตก อุ้ยพุ่นนะเส้นหมี่ อุ้ย เอาว่ามันใส่น้ำมาหลายอยู่ นี่ก็สดจน โอ้ย ตาเหลือกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโทคือถ้วยใหญ่แต่ <laughs> คือสิติดไอน้ำลูก เพราะว่าหยังลูกไก่ไอบ่ได้ไปโรงเรียนสามสี่มื้อบัดนี้เพิ่นเซาแล้วแล้วบัดนี้ไก่มาไอบัดนี้คันคอ บ่ไข้ได้แฮ่งไอซื่อๆ แนวอยู่นำกันเนาะก็สิไอใส่กัน <laughs> ก็สิติด โอ้ยพุ่นน่ะ คนคักๆก่อนซิมก่อนบัดนี้พี่น้อง อืม ปาดโธ่ แซ่บ อากาศหนาวๆสดร้อนๆนี่เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย หมู คอหมูย่างบ่แม่นคอหมูย่างดอกคอหมูพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยลูกชิ้น ไก่ต้มน้ำซุปไว้แต่มื้อเช้า ว่าสิเฮ็ดหยังแล้วอาบน้ำอาบท่า ตุนไว้ มามาจากก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ แคบหมู หน้านี้บ่ค่อยได้ไปไสกับเมนูกิน <laughs> พุ่นน่ะหมู ป๊าด <coughs> ถั่วงอกบ่มีไก่ก็ใส่กะหล่ำพี่น้องกับแครอทน้ำซุปนี่คือแบบแซ่บนัวเพราะไก่ใส่ผักกาดขาวผักกาดขาวใส่ในน้ำซุปผักกาดขาวแครอทหัวหอมน้ำซุปเขาสิหวาน <coughs> เห็นบ่ผักกาดขาวเวลาเฮาอั่นกินหมูจุ่มน่ะอู้ผุนพี่น้องมาจ้ะป๊าดแซ่บหิวข้าว <laughs> อืมหมูอืมซีซาซีซาแล้วบัดเนี่ยกินหยังก็บ่แล้วเมนูอั่นซดร้อนๆพี่น้องอากาศหนาวๆกล้องใกล้เอียง <laughs> กล้องเอียงแต่พี่น้องสร้างต่อเดี๋ยวมันจะเป็นไปไกลกว่าเก่า <coughs> ต้องแบบนี้จังซวง <laughs> อืมลืมเอาน้ำมา อืม ใส่กะหล่ำบ่มีผักแนวอื่นบ่ทันได้ไปไส <laughs> ฝนริน ฝนดีดีทางอื่นเขาหิมะตกเหรอ <laughs> บ้านไกลทั้งฝนทั้งลม เมื่อวานนี่เน็ตก็บ่ดี ดีแน่แต่บ่ได้ไลฟ์สด ถ้าไลฟ์สดตกเวทีเลย <laughs> เมื่อวานลมแฮงมื้อนี้ไคแหน่บ่มีลมแต่ว่าฝนรินปรอยๆ ลบสามแปลกบ่มีหิมะพี่น้อง หิมะไปตกทางอื่น ตอนเราดีใจบ่มีหิมะเราบ่ได้เกล็ดหิมะ <coughs> บ้านใกล้เกล็ดหิมะเองตัวพี่น้อง ตะกี้เราอั่น <coughs> เฮ็ดงานบริษัทก็จ้าง เอ่อ ข้อมูลอยู่นี่เขาเอิ้นข้อมูลเนาะรัฐบาล เอ่อ เขามาเกรดให้จ่ายเป็นรายปี แพงเด้พี่น้อง มีหิมะบ่มีหิมะก็สร้างคือเหมาจ่ายไปหลายปีบ่มีบ่มีหิมะก็ได้จ่ายเต็ม ถ้ามีหิมะสิหลายสิหน่อยก็สร้างเขาก็เกตหมดมื้อหมดคืน เพราะว่าหยังตอนเราออกบ้านแต่เช้า กลับมาบ้านก็สี่โมงแลงค่ะ ถ้ามื้อใดมีประชุมสองทุ่มสามทุ่มบางเทื่อก็เดินทางต่างประเทศตะกี้เนาะต้องได้จ้างเขามาเกตเดี๋ยวนี้เราเฮ็ดงานอยู่บ้านเราเกตเองเพราะว่าบ้านใกล้มีรถไถพี่น้องมีรถมีรถเอ่อไถใหญ่แล้วก็มีรถอันน้อย รถขึ้นเขาน่ะก็ถ้าหิมะหน่อยๆก็ใช้รถน้อยแต่ว่าเราใส่ผานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วหิมะบ่ตก <laughs> ถ้าหิมะตกก็ได้ตื่นเกตหิมะแต่เช้าพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าเพื่อนบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะแต่เช้าหกหกโมงเช้ามั้งเราสิออกบ้าน แต่ที่ทำงานเราบ่ไกลเด้ที่ทำงานเราอ่ะขับรถไปแค่สิบนาทีนึงเราออกบ้านหกโมงเช้าตอนเราต้องตื่นเกตหิมะตั้งแต่ตีสี่หรือตีห้า <coughs> เพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้จ้างอ่าเมืองเขามาเกตให้เนาะเฮาก็รับผิดชอบเอาของเจ้าของซั้นนะถ้าบ่เกตก็ออกบ้านบ่ได้แล้ว <laughs> ขับรถออกบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยถ้ายามตกตกตกคักคราวเดียวได้ขึ้นมาครึ่งรถเพื่อนบ้านก็ไปเฮ็ดงานบ่ได้เจ้าของก็ออกบ้านบ่ได้ถ้าหิมะตกนี่บ่ได้หลับได้นอนดอกถ้าตกแห้งๆเนี่ยอืมสองชั่วโมงถึงได้พี่น้องสูงอ่ะต้องเกตถ้าตกธรรมดาปกติเนี่ยก็อืมสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเสร็จนะ ถ้าตกคักๆนี่บางเที่ยขนาดรถ <coughs> รถไอ้เกรดหิมะของเมืองน่ะ ตะกี้จ้างจ้างเขาเนาะจ้างเมืองเขามาเกรด วันนี้ไปปาร์ตี้ กลับมาขึ้นเขาบ่ได้พี่น้อง ทางขึ้นเขาบ้านใกล้น่ะ เขาเกรดบ่ทันหิมะตกแฮงหลายมืดตึ๊บเลยแบบพายุหิมะเข้า บัดนี้เขาเกรดบ่ทันรถสองคันนี่สิเกรดสวนกันเด้บัดนี้ซัวเขาสิเกรดขึ้นไปฮอดสุด เพราะว่าขึ้นเขาไปนี่เป็นหมู่บ้านเป็นหยังเด้ขึ้นเขาไปเนี่ย อืมใกล้อยู่นี่เป็นบ้านหลังหลังที่สามเด้ทางขึ้นเขามาแต่ว่าเลยใกล้ขึ้นไปนี่มีแต่เป็นหมู่บ้านเป็นอีหยังเด้พี่น้องซัวเขาสิเกตขึ้นไปทั่วแล้วซัวเขาสิลงมาทางพี่ก็ ก็หิมะหลายแล้ว เกตบ่ทันปีนั้นพวกใกล้ขึ้นเขาบ่ได้จนได้โทร โทรเอาเขามาแหมพี่น้องมาเกตท่าตั้งแต่ เลิกปาร์ตี้อยู่บริษัทของเอ่อ เอ่อตะออดเฮ็ดงานเนาะ เลิกมาก็ อ่าก็สิเที่ยงคืนแล้ว <laughs> ตีสี่พุ่นแหมพวกแกจังขึ้นเขาได้ซั่วเขาสิมาซั่วเขาสิมาได้แหมเพราะว่าหยังซั่วเขาสิเกตทั้งพุ่น ทั้งพุ่นแล้วซั่วเขาสิมามาทางพี่แหมแบบเขาเกตบ่ทันเลยเขาต้องโลโทรเอาแบบ อันมาเสริมมันน่ะมาเสริมเป็นหยังมันตกทุกหม่องแหม หม่องใดก็อุ้ย เอ่อมีปัญหารถติดบัดเนี่ย รถติดหิมะบัดนี้ทางขึ้นเขามารถ เขาไปปาต้งปาร์ตี้มาจั่งซี้น่ะพี่น้องเขาติดหิมะกันระเนระนาด <laughs> เออ แต่อย่างหัวแต่อย่างหัวปีนั้นพากันนั่งต้องวองตั้งแมงอยู่ในรถ <laughs> ท่ารถมาเกต ตอนเราว่าบ่ไหวแล้วบ้านใกล้ดีอยู่มีรถไถ ถ้ารถติดก็ บ่ต้องไปท่าเมืองเลยแต่ออดเราก็ย่าง <laughs> ย่างขึ้นมามาเอารถไถเจ้าของลงไป เกต ถ้าบ่ซั้นบ่บ่บ่ บ่ไหว แต่กี้ไก่มาอยู่ใหม่ๆแฮ่งหิมะหลายพี่น้อง พักหลังๆนี่บ่ค่อยหลายเดะแต่กี้อู้ยเครื่องบ้านเพิ่น ขึ้นมาชั้นสองแบบพี่น้อง ขนาดแต่ไปยืนอยู่ระเบียงข้างนอกน่ะโดดลงไปตามนี่ <laughs> เออ มันสูงอีหลีเด้สูงขึ้นมาเพีย อ่า คิดว่าว่าถ้าอยู่เทิงหลังคานี่ตก ตกอันหลังคาลงไปนี่ คือแบบว่าบ่เป็นหยังนะตกลงไปใส่หิมะ โดดเล่นได้แบบสบายเลยแต่แต่กี้ไก่มาอยู่ลบสามสิบห้าองศาเกือบสี่สิบทะเลเป็นน้ำแข็งเลยไก่ไปตกปลาอ่า ทะเลน้ำแข็งเลยพี่น้อง ตั้งแต่ปีนั้นมาไก่บ่เคยเห็นหิมะหลายเลย มีไก่มาอยู่ใหม่ๆไก่เห็นหิมะหลายอยู่สามปี แต่มีอยู่ปีหนึ่งที่แบบว่า ทะเลเป็นน้ำแข็งอ่ะ นั่นแหละมีปีนั่นล่ะ ที่ไก่ไปตกตกปลานอกจากนั้นบ่เห็นแบบทะเลเป็นน้ำแข็งเลยแบบเป็นอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับว่าเราสามารถไปตกปลาได้นะเดี๋ยวนี้ก็เต็มที่ก็เท่าใดล่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าองศา เดี๋ยวเนี่ยตะกี้นี่อุ้ยสามสิบกว่าสี่สิบองศา <coughs> หนาวจน <laughs> บ่อยากออกบ้าน ออกบ้านนี่แบบใส่เสื้อแต่ว่าจักสั้นเด้อพี่น้องแต่ก็มักเด้อมันสวยกาว่าทางขึ้นเขาบ้านใกล้เนี่ยฮอยเกตหิมะเนี่ย คือจั่งเราเข้าไปในอุโมงค์นี่แหละหิมะสูง แนมบ่เห็นต้นมงต้นไม้ภูคงภูเขาเลยสูงแบบ อืมไก่ก็เว้าบ่ถูกอันแบบอันแต่ออนเลาเกตหิมะเนาะบัดนี้ข้างถนนน่ะก็เกตไว้ข้างถนนมันก็สูงเนาะมันงามงามเด้ขาวงามสูง อืมคือเราเข้าไปในอันอุโมงค์น่ะ คือเราเข้าไปในอั่นเมืองอิหยังน่ะแหมพี่น้องงาม เดี๋ยวนี้บ่มี ตกแน่ฝนก็ตกมาซะตะกี้งามอีหลีแล้วไก่ก็มักเล่นเวลาตาออนเลาเกตหิมะน่ะไก่ก็ไปกลิ้งเล่น <laughs> อยู่ข้างนอก <laughs> แต่กี้ลูกบ่แต่กี้อั่นบ่ทันได้อั่นอันน้องแม็กบ่ทันได้มาเด้ไก่มาใหม่ๆปีแรก อืม <coughs> เล่นหิมะว่าซั้นบ่เคยเห็นหิมะ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่ได้บ่ได้เห็นแบบนั้นอีกโดนแล้วหลายปีแล้วเจอภาวะโลกร้อนอิหยังก่อที่เพิ่นว่าน้ำแข็งอั่นนั่นละลายน่ะพี่น้อง โลกก็เปลี่ยนไปคือว่าน่ะเนาะ เมืองไทย แต่กี้ตั้งแต่สมัยแกเป็นเด็กน้อยหนาวเด้ ยามมื้อเช้าเนี่ย ควันอายอัน ควันทุยๆออกจากไอ้ บ่อน้ำแหมแต่กี้ไปนอนนาเนาะ นำ นำปู่นำย่า ไปเฮ็ดนาเพิ่นก็พานอนนาเนาะ เพิ่นนั่น ไถนาจั่งซี้น่ะ เพิ่นก็บ่อยากเปลี่ยนล้อก็ ล้อเหล็กไถนาน่ะเนาะ ก็ไปนอน อั่น <coughs> ยามมื้อ อั่น ยามไอ้หน้าหนาวแหม ปลาตายพู้นเดะพี่น้อง ปลา ปลาลอยขึ้นมาตายองโลงเลงน่ะ เพราะว่ามันหนาวแล้วบัดนี้เราแนมเบิ่งน้ำอยู่ในสระ สระอยู่นาน่ะ อยู่บ่อน่ะ มันเป็นขาวขาว อั่น อายขาวขาวขึ้นน่ะนะ เพราะว่ามันหนาวน่ะ สมัยไก่เป็นเด็กน้อยนี่หนาวเดะพี่น้อง หนาวบ่อยากอาบน้ำ <laughs> ซักแห้ง ซักแห้งทุกมื้อ ก็คิดเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทย บางปีก็บ่หนาวเลย หนาวลมซื่อซื่อ สมัยเป็นเด็กน้อยหนาว หน้าเกี่ยวข้าวลมวีวี นั่ง ผิงไฟพู้นเดะ ยามมื้อเช้า ซุมื้อนี้บ่เห็นว่า อั่น พ่อไก่เลาจ่มว่าหนาวแหม ก็อาจจะหนาวแบบว่าทางภาคเหนือหรือว่าบางพื้นที่เนาะ แต่ว่า บ้านไก่อยู่ อั่น เพชรบูรณ์เห็นพ่อเลาว่าหนาว หนาวสองสามมื้อ <laughs> หนาวสองสามมื้อเซาหนาวแล้ว แต่กี้หนาว หนาวจนบ่อยากไปโรงเรียน อยู่กับปู่กับย่าเดะแต่กี้ แต่เป็นเด็กน้อย พ่อมาขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพ แม่เลาก็มาขายของ ขายก๋วยเตี๋ยว อยู่กับปู่กับย่า เพิ่นก็พาเลี้ยงควาย <coughs> ตะกี้งัวควายเต็มตารางเลยพี่น้องบ้านสมัยตะกี้เนาะ อันเพิ่นก็สิมีควายอยู่ข้างล่าง <laughs> ควายเลาหลายเด้ย่าปู่กับย่าควายเลาหลาย แล้วก็มีโรงสีมีหยังก็ก็ถือว่า ในหมู่บ้านตะกี้ก็เออเพิ่นก็มีฐานะแหน่จักหน่อย <laughs> พ่อเลาก็มาขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพ ไปโรงเรียนนี่ไก่มีจักรยานขี่ก่อนหมู่เด้พี่น้อง อืม ถ้าว่าขึ้นโรงเรียนมหนึ่งไก่ก็มีมอไซค์ขี่ก่อนหมู่เด้บัดนี้แก่หมู่ไปว่าซั่น <laughs> แก่หมู่ขี่มอไซค์น่ะ ไปนะเออมีมอไซค์มีมอไซค์ขี่ก่อนหมู่ ไปโรงเรียนประถมมัน อ่าขึ้นปหนึ่งก็มีมีจักรยานขี่ก่อนหมู่เนาะแนวพ่อแม่มาเฮ็ดงานกรุงเทพพ่อเลาก็มา ขับแต่กี้เลาขับสามล้อ แต่กี้เป็นเด็กน้อยพอจื่อความได้ เลาเป็นนักมวยเนาะเลาเป็นนักมวย ขึ้นชกมวย เวทีพู้นเด้พี่น้อง อืม พ่อไก่น่ะพ่อใหญ่วินน่ะ หาเลี้ยงหาอั่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย บัดนี้พอตาไก่ใหญ่จักหน่อยอยู่นำปู่นำย่าเพิ่นก็พากันเข้ากรุงเทพเพราะว่าพวกลุงพวกหยังเพิ่นเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะเพิ่นขับแท็กซี่เพิ่นก็เลยไปขับแท็กซี่นำนำลุงนำหยัง เว้าไปมาแล้วแปดแปด <laughs> ก็ก็สิอิ่มดอก ถ้าได้เว้า อันมีความสุขแล้วจะเป็นอย่างน้อยก็ได้ถ้าได้เว้านี่เว้า เว้าได้หมดมื้อ พอแล้ว แกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แกได้เด้อจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ